สวัสดี
นี่
ท่านผู้เกียรติ
เห็นไหมอย่างเงี้ยมันพร้อมใจกันดี
สวัสดี
นี่
ท่านผู้เกียรติทุกๆท่าน
ท่าน
ที่มาดูวิดีโอวันนี้
นี่ฮะ
ที่นั่งอยู่ที่นี่
นี่
และที่ชมอยู่ทางบ้าน
บ้าน
ท่านรู้หรือเปล่า
เปล่า
ว่าสถานที่แห่งนี้
นี่
ของเราใหญ่โต
โต
ท่านที่มานั่งอยู่ในนี้
นี่
ท่านรู้หรือไม่
ไม่
ตอนนี้ของในบ้านท่านหาย
หาย ไม่
ST วิดีโอ
วิดีโอ
ภาพดี
ดี
ไม่มีล้ม
ล้ม ไม่มี
ล้มก็ล้มไม่จริง
จริง
ภาพรับรองว่าชัด
ชัด
แน่เห็นไหมรับรองไม่ลาย
ลาย ไม่มีไม่บริษัทนี้ไม่มีลายไม่มีนะ
สีไม่เคยจาง
จาง
ตัวไม่เคยคด
คด
พี่เสริมเวทเป็นคนใจดี
ดี
นิสัยดี
ดี
เมียน้อยไม่มี
มี ไม่มีแกเป็นคนรักเดียวใจเดียวแหมคบกันมาได้20 กว่าปีแล้วก็ผม
ถึงมีแกก็ไม่เลี้ยง
เลี้ยง
ถึงเลี้ยงแกก็ไม่เอา
เอา
สถานที่ของเรา
เรา
มีห้องน้ำสะอาด
อาด
รับรองไม่เหม็น
เหม็น
ถึงเหม็นก็ไม่เต็ม
เต็ม
เต็มก็ไม่ล้น
ล้น
ล้นแล้วก็ไม่เลีย
เลีย